เรื่องเจ้าของเก่า เรื่องนี้เป็นเรื่องสยองขวัญของคุณเอก ซึ่งเรื่องก็มีอยู่ว่า ผมเป็นเด็กบ้านนอก พ่อแม่ยากจน หลังจากเรียนจบม หก แล้ว ผมก็ออกไปหางานทำในเมืองกรุง ผมได้งานเป็นงานขายของบริษัทหนึ่ง บางครั้งก็ต้องส่งตัวไปช่วยขายของที่ศูนย์ต่างจังหวัดบ้าง เนื่องจากรายได้ที่มีเพียงน้อยนิด ผมได้ไปหาห้องเช่าที่มันราคาถูกๆ อาศัยอยู่พอได้หลับนอน ซึ่งผมจะมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ที่เดียวกัน ชื่อไอ้พร ผมกับไอ้พรเช่าห้องอยู่ใกล้ๆกัน แต่ไอ้พรมันมีแฟนแล้วและอาศัยอยู่ด้วยกัน เนื่องจากผมเป็นคนขี้เหร่ หน้าตาเข้าขั้นหมาเห่า เลยยังโสดไม่มีแฟนกับเขา เงินเดือนออกแต่ละเดือนก็ส่งกลับบ้านไปให้พ่อแม่ ที่อยู่กันสองผัวเมีย ผมเป็นลูกคนเดียว วันหยุดผมกับไอ้พรก็ชวนกันเข้าวัดเข้าวาทำบุญบ้าง หาเดินตลาดนัดขายของมือสองบ้างแล้วแต่โอกาส ในแต่ละปีบริษัทก็จะมีการพาพนักงานไปเที่ยวบ้าง ผมเลยกะว่าจะชวนไอ้พรไปหากางเกงมือสองมาไว้ใส่ไปเที่ยว ซื้อมือสองมันจะได้ถูกๆหน่อย เมื่อวันหยุดมาถึง ผมกับไอ้พรก็ไปเดินตลาดนัดมือสองกันสองคน เพราะวันนั้นเมียไอ้พรไม่ว่างพอดีเลยไม่ได้มาด้วย เราก็เดินเดินดูไปเรื่อยๆ ก็ไปเจอร้านขายกางเกงร้านหนึ่ง เขาติดป้ายราคาไว้หนึ่งร้อยห้าสิบทุกตัว ผมจึงชวนไอ้พรแวะดู ก็ไปถูกใจกางเกงสองตัวเลยสอยมาทั้งคู่ แต่ก็แลกด้วยการต้องกินอาหารญี่ปุ่นทั้งเดือน ส่วนไอ้พรไม่ซื้ออะไรเลย เพราะมันไม่ชอบของมือสอง มันบอกว่ากลัวเจ้าของเก่าเขามาทวงคืน ผมก็บอกมันไปว่าไร้สาระ ผีมีที่ไหนวะ แล้วเราก็เดินเที่ยวเล่นดูนั้นนี่ไปเรื่อยๆจนเย็นก็กลับห้องกัน พอมาถึงห้อง ผมก็ลองใส่ดูทั้งสองตัว มันก็โอเคใส่ได้ ดีละ มีกางเกงใส่ไปเที่ยวเท่ๆกับเขาแล้ว เผื่อจะมีสาวมามอง อาทิตย์หน้าก็ได้ไปเที่ยวแล้ว ผมคิด พอลองกางเกงเสร็จผมก็ถอดไว้ในตะกร้ารอซัก อยู่ๆก็มีโทรศัพท์เข้ามา ตอนแรกผมนึกว่าเป็นไอ้พรโทรมา ทำไมวะ เมียไม่อยู่จะชวนไปไหน แต่พอจับโทรศัพท์ขึ้นมาดู มันกลับไม่ใช่ไอ้พรที่โทรมา แต่เป็นสายจากหัวหน้า หัวหน้าโทรมาบอกว่าให้ผมไปช่วยงานขายที่ต่างจังหวัดสัก สี่ห้า วัน กลับมาก็ไปเที่ยวบริษัทพอดี ผมเลยตอบตกลงหัวหน้าไป ทำไงได้เป็นลูกน้องเขา เขาสั่งให้ไปไหนก็ต้องไป ผมเลยต้องรีบไปซักกางเกงที่เพิ่งซื้อมาสองตัว เดี๋ยวจะแห้งไม่ทันใส่ ถ้าจะกลับมาซักวันศุกร์ ผมก็เลยเดินไปหยิบกางเกงทั้งสองตัวมาซัก ในขณะที่กำลังซักอยู่ ผมก็สังเกตเห็นน้ำที่ซัก ทำไมน้ำมันเปลี่ยนเป็นสีแดงๆ แต่ผมก็ไม่คิดอะไร ไม่สนใจ แค่แปลกใจทำไมสีน้ำไม่เปลี่ยนไปตามสีกางเกงถ้ามันจะตกสี พอซักกางเกงเสร็จก็เอาไปตากไว้หลังห้อง หลังจากนั้นผมก็ไปหาข้าวกิน อาบน้ำ โทรหาพ่อแม่ แล้วก็รีบนอน พรุ่งนี้ต้องออกเดินทางแต่เช้า ในระหว่างที่นอนหลับอยู่ ผมก็ฝันไปว่า ผมไปเดินตลาดนัดกับไอ้พร จู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาชี้หน้าผม พร้อมกับทำหน้าทะมึนใส่ แล้วบอกว่า เอาของกูคืนมา ผมก็งงสิ ของอะไรวะ ผู้ชายคนนั้นง้างหมัดจะมาต่อยผม ทันใดนั้นผมสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเคาะที่ประตู ปั้ง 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 ผมก็ตกใจ ใครวะ ร้อยวันพันปีไม่เคยมีใครมาเคาะห้องตอนดึกๆแบบนี้ ผมก็เดินไปเปิดประตูออกไปดู แต่ก็ไม่เห็นใคร เลยมานอนต่อ คิดว่าแมวมันคงเดินมาชนประตูมั้ง ไม่มีอะไรหรอก นอนนอนไปจู่ๆ ผมก็ได้ยินเสียงคนเดิน เดินไปเดินมาอยู่อย่างนั้น ด้วยความรำคาญ ผมก็เลยมาเปิดประตูอีก คิดว่าไขวะ เดินอยู่ได้กูจะนอน กะว่าเปิดประตูออกไปจะด่าสักหน่อย แต่พอเปิดประตูแล้ว ผมกลับไม่เห็นมีใคร แมวสักตัวก็ไม่เห็น ด้วยความหงุดหงิดโมโห ง่วงก็ง่วง ผมเลยพูดลอยๆออกไปว่า จะเดินหาอะไรนักหนารำคาญ กูจะนอน จะทำอะไรก็ทำสิ จะไปไหนก็ไป แล้วผมก็กลับมานอนต่อเพราะง่วงจัด ตื่นเช้ามาผมก็รีบอาบน้ำ กินข้าว เก็บกระเป๋า ไปทำงาน ซึ่งผมต้องเดินทางไปต่างจังหวัดด้วย วันนั้นก็ทำงานตามปกติ เหนื่อยมากก็หลับเป็นตายจนถึงเช้า อยู่ๆก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ผมก็คิดว่าใครวะ โทรมาแต่เช้า หรือพ่อแม่จะเป็นอะไร พอหยิบโทรศัพท์มาดูก็เป็นไอ้พรโทรมา ผมค่อยโล่งใจหน่อย ผมกดรับสาย เออ ว่าไงวะ อ้าว ไอเอกมันกลับมาแล้วเหรอวะ ฮะ กลับที่ไหน กูก็นอนอยู่ต่างจังหวัดนี่แหละ อ้าว ก็เมื่อคืนกูเห็นห้องมึงเปิดไฟ กูนึกว่ามึงกลับมาแล้ว เปล่า กูยังไม่ได้กลับเลย วันศุกร์นู่นถึงจะได้กลับ มึงตาฝาดอะดิ เออ ยังไงดูห้องกูด้วยนะเว้ย เผื่อมีโจรมาขโมยพัดลมเก่าๆกู แค่นี้ก่อนนะ อาบน้ำแต่งตัวไปทำงานก่อน วันที่สองผมก็ทำงานตามปกติ เลิกงานมาก็อาบน้ำกินข้าว โทรหาพ่อแม่ นอน ก็นอนหลับสบายจนถึงเช้า ตื่นมากำลังจะอาบน้ำ จู่ๆเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีก ผมหยิบโทรศัพท์มาดูก็เป็นไอ้พรโทรมาอีกแล้ว ผมกดรับสายมัน ว่าไงเพื่อน อ้าว ไอเอกมึงกลับแล้วเหรอ กูเห็นห้องมึงเปิดไฟ เห็นคนเดินอยู่ในห้องมึงด้วย บ้า มึงเห็นใครวะ กูยังอยู่ที่เดิมเว้ย มึงดูผิดห้องเปล่าวะ ผิดห้องเชี่ยอะไรก็ห้องมึงเนี่ยแหละ กูกับแฟนเห็นจริงๆ เห็นมีผู้ชายเดินอยู่ในห้อง กูเลยไปเคาะห้องมึง แต่ก็ไม่มีใครเปิด กูกับแฟนเลยรีบเข้าห้องโทรหามึง แต่ก็โทรยังไงก็ไม่ติด พอผมได้ฟังไอ้พรพูดมาแบบนั้น ผมก็ได้แต่แปลกใจ ใครวะ อยู่ในห้องเราได้ยังไง โจรเหรอ แต่ห้องเราก็ไม่มีอะไรนี่หว่า มีแค่พัดลมตัวเดียวเก่าๆ หลังจากนั้นผมก็ทำงานแบบไม่มีสมาธิเท่าไหร่ เพราะไอ้พรก็เล่นโทรมาผมทุกวันด้วยเรื่องเดิมๆ จนกระทั่งมาถึงวันที่ผมต้องกลับมานอนห้องเดิมที่คุ้นเคย พอมาถึงห้อง ไอ้พรก็รีบดึงแขนผมไปคุย มันบอกว่า เอ้ยเพื่อน ห้องมึงมีอะไรแปลกๆว่ะ กูเห็นมีคนอยู่ในห้องมึงทุกวันเลยว่ะ พอกูจะแอบดูที่บานเกล็ดห้าห้อง จากไฟที่เปิดอยู่ อยู่ๆไฟมันก็ดับทันที ตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นโจร แต่พอคิดไปคิดมา ห้องมึงก็ไม่ได้มีอะไรนี่หว่า มีแค่พัดลมตัวเดียวเก่าๆ
โจรมันคงไม่เอาหรอกจริงไหม หรือว่าจะเป็นเจ้าของเก่ากางเกงที่มึงซื้อมาวะ เฮ้ย ใช่แน่ๆเลยวะ บ้านะไอ้คอน เจ้าของเจ้าของที่ไหนว่ามึงก็พูดไป กูกลับห้องก่อนเดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน แล้วผมก็เดินเข้าห้องไป เก็บกระเป๋าเสร็จก็ไปอาบน้ำ ในระหว่างที่อาบน้ำอยู่ จู่ๆก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูห้องน้ำ ผมนึกว่าเป็นไอ้พรมาเคาะ เพราะผมไม่ได้ล็อกห้อง เลยพูดออกไปว่า เฮ้ย ห้องน้ำห้องมึงไม่มีหรือไงวะ เงียบ ไม่มีเสียงอะไรตอบกลับมา ผมก็ไม่ได้สนใจ อาบน้ำเสร็จก็ออกมาแต่งตัวไปหาไอ้พร เฮ้ย มึงมาเคาะห้องน้ำกูทำไมวะ บ้า กูจะไปเคาะทำไมวะ ห้องน้ำห้องกูก็มี เอาละสิทีนี้ ผมก็เริ่มจะหวาดหวาดแล้ว ห้องเรามีอะไรกันแน่วะ แล้วผมกับไอ้พรก็หาออกไปหาอะไรกินกัน หลังจากหาอะไรกินเสร็จก็กลับมาห้อง โทรหาแม่ คุยกันถามสารทุกข์สุขดิบกันนิดหน่อย เนื่องจากเหนื่อยมาทั้งวัน ทั้งเดินทางด้วย พอหัวถึงหมอน ผมก็หลับทันที หลับไปนานแค่ไหนไม่รู้ ผมฝันว่าผมนอนอยู่บนเตียงที่ผมกำลังหลับอยู่ จู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาอยู่ที่ปลายเตียง ผู้ชายคนนั้นเขาเดินมาจากหางห้อง แล้วเขาชี้หน้าผม แล้วบอกว่า เอาของกูคืนมา ของอะไรวะ ผมถามกลับ แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมา ผมมองหน้าเขา หน้าเขาทะมึน เหมือนโกรธจัด แล้วอยู่ๆ เขาก็พุ่งตัวเข้ามาใส่ผม ผมตกใจสุดขีด สะดุ้งขึ้นมา เหงื่อท่วมตัว ผมพยายามข่มตาหลับต่อ หลับไปได้สักพัก กึ่งหลับกึ่งตื่น สลึมสลือ ผมก็ได้ยินเสียงคนเดินอยู่ข้างๆผม ผมนอนโดยมีแค่เสื่อผืนหมอนใบเท่านั้น ไม่ได้มีที่นอนหมอนนุ่มๆเหมือนกับคนอื่นเขา ผมอยากจะลืมตาขึ้นมาดูว่าใครเดิน แต่ก็ทำไม่ได้ ทำไมตามันหนักขนาดนี้ สักพักก็เหมือนคนคนนั้นเดินมาหยุดที่ปลายเท้าผม จู่ๆก็มีเสียงเย็นๆดุดๆพูดขึ้นมา เอาของกูคืนมา เอาของกูคืนมา ผมได้แต่พูดในใจว่า อะไรวะ กูไปเอาของมึงตอนไหน ไปเถอะ กูจะนอน ไปเถอะ ด้วยความเหนื่อยง่วง ผมก็เลยหลับไป ตื่นเช้าผมก็รีบอาบน้ำเก็บกระเป๋า เตรียมตัวไปเที่ยวกับทางบริษัท ใส่กางเกงใหม่ที่เพิ่งซื้อมา อีกตัวก็เอาไว้ใส่พรุ่งนี้ บริษัทพาไปเที่ยวที่ทะเลจังหวัดหนึ่งที่ไม่ไกลเท่าไหร่นัก โดยจะพักหนึ่งคืนแล้วกลับพรุ่งนี้เที่ยง พอไปถึงทะเล ผมกับไอ้พลอนก็เล่นน้ำสนุกสนานจนลืมเรื่องที่ผมเจอเมื่อคืน ตอนกลางคืนที่ปาร์ตี้สังสรรค์กันนิดหน่อย ผมได้นอนกับไอ้พลอน ซึ่งเป็นห้องเตียงคู่ แฟนมันไม่ได้มาด้วยเพราะทำงานคนละที่กัน ปาร์ตี้เสร็จก็พากันกลับมานอน ด้วยความเมาเลยไม่ได้อาบน้ำก็หลับไปซะอย่างนั้นทั้งคู่ หลับหลับไป ผมก็ฝันอีกแล้ว ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาที่ปลายเท้า แล้วก็ชี้หน้าผมเหมือนเช่นเคย พร้อมกับบอกว่า เอาของกูคืนมา เฮ้ย ของอะไรอีกแล้ววะ ด้วยความโมโหที่ผมต้องฝันแบบนี้เป็นครั้งที่สามเลยถามผู้ชายคนนั้นไปว่า ของอะไรของมึงวะ คราวนี้ผู้ชายคนนั้นยอมตอบ กางเกงที่มึงใส่อยู่ของกู เอาคืนมา ผมได้แต่อึ้งพูดอะไรไม่ออก แล้วอยู่ๆเขาก็ลอยเข้ามาบีบคอผม ผมก็ตกใจสุดขีดสะดุ้งขึ้นมา ถึงกับเหนื่อยหอบเหงื่อไหลท่วมตัว โหทำไมฝันน่ากลัวอย่างนี้วะ พอหายเหนื่อยจากฝัน ผมรู้สึกปวดฉี่ เลยเดินจะไปเข้าห้องน้ำ เปิดไฟ ผมผลักประตูห้องน้ำเข้าไป ทันใดนั้นผมก็ถึงกับต้องตกใจสุดขีด แทบช็อกกับภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า ผมเห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่หน้ากระจกในห้องน้ำ จากที่เมาเมาอยู่ ผมแทบสร่างเมา ซึ่งมันเป็นภาพที่ไม่น่าจดจำยิ่งนัก เขาหน้าเละทั้งตัวมีแต่เลือด แล้วก็มีเสียงพูดเย็นๆมากระซิบข้างหูผมว่า เอาของกูคืนมา แล้วภาพทุกอย่างก็ตัดไป ผมมารู้สึกตัวก็ตอนที่ไอ้พรมาปลุกผม คำถามแรกที่มันถามผมคือ เฮ้ย มันเมาขนาดถึงกับนอนในห้องน้ำเลยเหรอวะ มันถามผมยิ้มยิ้ม แต่ผมไม่ยิ้มกับมัน ผมตอบมันด้วยท่าทางคิดหนัก อยากจะพูดก็รู้สึกหนักปากเหลือเกิน แต่เอาวะ ผมกลั้นใจพูดออกมาว่า กูเจอผีว่ะ ผีเจ้าของกางเกง มันตามมาทวงกางเกงคืน จากที่มันยิ้มยิ้มอยู่ถึงกับหน้าเปลี่ยนสีในทันที จริงเหรอวะ ก็จริงดิ เอาไงดี เออ กลับไปค่อยไปหาหลวงตาที่วัด เผื่อท่านช่วยได้ แล้วเราก็พากันอาบน้ำเก็บกระเป๋า ไปเที่ยวตามกำหนดการ แต่วันนี้ผมไม่มีอารมณ์เที่ยวหรอก คิดแต่เรื่องที่ผมเจอมันช่างน่ากลัวยิ่งนัก เกิดมายังไม่เคยเห็นผีจริง ๆ สักครั้ง ผีกางเกงมันน่ากลัวจริง ๆ จะเอายังไงดี พอถึงเวลากลับ ผมเลยตัดสินใจบอกไอ้พรว่า เฮ้ย คืนนี้กูไปนอนกับมึงนะ แล้วตอนเช้าเราไปวัดกัน ให้หลวงพ่อช่วย ถ้าจะให้นอนคนเดียวแล้วต้องเผชิญกับอะไรก็ไม่รู้ ผมไม่เอาแน่ ได้สิเพื่อน ปัญหามันต้องมีทางออกเสมอ หลังจากกลับถึงห้อง ผมก็รีบอาบน้ำก่อนที่มันจะมืด ทิ้งกางเกงสองตัวที่ซื้อมาใหม่ใส่ตะกร้าไว้ พร้อมกับบอกว่า มึงอยู่นี่นะ อย่าตามกูไปล่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปวัดกัน พูดเสร็จผมก็ไปห้องไอ้พร คืนนี้ผมนอนหลับอย่างเอาเป็นเอาตาย เหมือนคนอดหลับอดนอนมาเป็นปี พอเช้าผมก็กลับห้องไปอาบน้ำแต่งตัว สักพักไอ้พรก็มา เราเลือกที่จะไปวัดที่ใกล้ที่สุด โดยที่ผมก็ไม่ลืมที่จะเอากางเกงใหม่ที่ซื้อมาไปวัดด้วย พอไปถึงวัดก็รีบไปหาหลวงพ่อทันที ผมก็ได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้หลวงพ่อฟัง หลวงพ่อเลยบอกว่าเดี๋ยวทำพิธีซื้อของจากคนตายให้ แล้วหลวงพ่อก็บอกอีกว่า โยมโกรธน้ำก็บอกกล่าวเขาด้วยว่า ผมซื้อกางเกงต่อจากคุณแล้วนะ จากนี้มันเป็นของผมไม่ใช่ของคุณแล้ว แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเขาด้วย ผมก็ทำตามที่หลวงพ่อท่านบอกทุกอย่าง แล้วก็กราบลาท่านด้วยความสบายใจ ผมกับไอ้พรก็ไปทำงานตามปกติ เลิกงานก็กลับห้อง วันนี้ผมกลับมานอนห้องตัวเอง เลยโทรเล่าเรื่องต่างๆ ที่เจอให้ท่านฟัง แม่ก็บอกว่าว่างๆก็ทำบุญไปให้เขาบ่อยๆนะลูก คืนนั้นผมก็ฝันว่าผู้ชายคนนั้นเดินมาหาผม แล้วบอกว่ากางเกงสองตัวนี้ แม่เขาซื้อมาให้ เขารักมากห่วงมาก เลยต้องมาเกิดเปรตทนทุกข์ทรมานแบบนี้ เขาถูกรถชนตาย และขอบคุณที่อุทิศส่วนบุญให้เขาด้วย นับตั้งแต่วันนั้นถ้าผมมีโอกาสก็ไปทำบุญอุทิศส่วนบุญให้เขาบ่อยๆ จะได้หลุดพ้นจากภูมิเปรตไปเกิดในสุคติภูมิต่อไป